สวัสดีจ้าพบกับผมกร เรืองแสงนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสมัครอินเทอร์เน็ต 4 mbps ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผมตัวนี้นะครับจะมีราคา 100 บาทนะครับและก็สามารถใช้กันไปยาวๆเนี่ยได้ครึ่งปีกันเลยทีเดียวนะครับผมระบบจะต่ออายุให้อัตโนมัตินะครับทุกๆเดือนนะเดือนละ 100 บาทนะครับระบบจะหักเงินในซิมของเรานะครับเดือนละ100นะครับผมจนครบ 6 เดือนนะครับรวมเดือนแรกนะที่สมัครด้วยนะครับผมนั่นก็คือวิธีการย้ายค่ายเข้ามาที่ True นั่นเองนะครับเพื่อจะสมัครโปรตัวนี้นะครับผมหลายๆคนก็คงจะมองหานะครับผมว่าเอ๊ะมันมีช่องทางไหนบ้างนะครับที่มันสามารถสมัครเน็ตแบบถูกๆได้นะเดือนละ100เดียวก็พอแล้วอะไรประมาณนี้นะครับผมคำตอบก็คือมันก็ต้องใช้วิธีย้ายค่ายนั่นเองนะครับเพราะว่าช่วงเวลานี้ยังไม่มีโปรตัวไหนนะครับที่มันค่อนข้างจะราคาถูกนะครับ โปรเด็ดๆอะไรพวกนี้ยังไม่มีออกมานะครับผมก็ต้องใช้วิธีย้ายค่ายไปก่อนนะครับคนที่มีซิมใหม่นะครับไปซื้อซิมใหม่มานะครับไม่ว่าจะเป็นที่เซเว่นตลาดนัดหรือว่าที่อื่นๆนะครับผมก็จะไม่สามารถที่จะสมัครโปรนี้ได้นะครับและคนที่ใช้ซิมเก่าเบอร์เดิมอยู่นะครับก็ไม่สามารถที่จะสมัครโปรนี้ได้เหมือนกันนะครับต้องย้ายค่ายเบอร์เดิมเข้ามาที่ True เท่านั้นนะครับถึงจะสมัครได้นะครับเราลองมาดูวิธีการสมัครไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มกันเลยนะครับผมต้องบอกกันแบบนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมซิมตัวนี้นะครับผมได้ทำการย้ายค่ายเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเมื่อ 22 วันก่อนหน้านั้นนะครับผมจากซิม dtac นะผมก็ย้ายเข้ามาที่เครือข่าย True นะครับผม ก็จะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมจะเช็คอายุซิมให้ดูกันก่อนนะครับดอกจาน511ดอกจาน1สี่เหลี่ยมนะครับตัวนี้นะครับผมก็จะใช้มาแล้วเนี่ย22 วันนะครับผมเดี๋ยวรอ SMS นี่ SMS มาแล้วติ้งตองมาแล้วนะครับนี่ คุณเปิดใช้บริการหมายเลข True Move H เนี่ยมาแล้วนะครับ0 ปี 0 เดือนกับอีก 22 วันนะครับผมใช้ dtac นะครับในการย้ายเข้ามาที่ True นั่นเองนะครับเพื่อที่จะสมัครเน็ตตัวนี้นะครับ 4 Mbps นะหรือว่า4 เมกะบิตนะครับผมในราคา100เดียว100เดียวเองนะครับผมก็ใช้กันไปยาวๆเลยนะ ครึ่งปีนะครับหรือว่า 6 เดือนนั่นเองนะครับผมอีกครึ่งปีให้หลังเนี่ยก็ค่อยว่ากันอีกทีนะครับผมว่ามันมีเน็ตตัวอะไรนะครับหรือว่าคนไม่ชอบ4เมกก็ไปสมัคร10เมกะบิตก็ได้นะครับแต่ผมสายประหยัดขอแค่100เดียวก็พอนะครับผม นี่นะครับผมก็ทำการเติมเงินเข้าไปในซิมเรียบร้อยแล้วนะครับดอกจัน1 2 3 สี่เหลี่ยมนะครับแล้วโทรออกนะครับผมอันนี้ผมก็ทำการเติมเงินเข้าไปในซิมเรียบร้อยแล้วครับนี่มี100บาทถ้วนๆเลยนะครับแล้วผมก็ได้ทำการปิดทุกอย่างเลยนะครับ ปิด cellular นะครับปิด Wi-Fi ปิดบลูทูธปิดทุกอย่างเลยนะครับเพื่อป้องกันอินเทอร์เน็ตรั่วนะครับป้องกันเงินหายนะครับก่อนจะสมัครเน็ตตัวใดก็ตามนะครับปิดอย่าลืมปิดกันด้วยนะ แล้วก็ มาเริ่มกันเลยนะครับดอกจาน900ดอกจาน9796สี่เหลี่ยมนะครับอันนี้คือรหัส 4 Mbps นะครับเป็นเน็ตไม่อั้นไม่จำกัดปริมาณการใช้งานนะครับในราคา100บาทนะครับผมต้องย้ำกันแบบนี้นะครับซิมที่ซื้อจากเซเว่นนะครับหรือว่าซื้อจากตัวแทนจำหน่ายนะครับหรือว่าซื้อจาก ตลาดนัดหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับไม่สามารถที่จะสมัครเน็ตตัวนี้ได้นะครับหรือว่าคนที่เป็นซิมเก่านะครับเบอร์เดิมนะจะใช้มานานแล้วหรือว่าเพิ่งใช้ก็ตามนะครับก็ไม่สามารถที่จะสมัครเน็ตตัวนี้ได้นะครับเพราะว่าผมได้ทดลองแล้วนะครับตัวนี้ได้เฉพาะคนที่ย้ายค่ายเข้ามาที่ทรูเท่านั้นนะครับผมพร้อมแล้วก็กดกันเลยโจ๊ะนี่ ดูซิว่า SMS มาในรูปแบบไหนนะครับผมและผมเนี่ยจะสมัครได้ไหมนะ ก็รอ SMS ครับ นี่มาแล้วนะครับ นี่ดูกันใกล้ๆกันเลยนะครับผม แพ็กเกจเน็ตไม่อั้นนะครับ บวก Wi-Fi 30 วันนะครับต่ออายุอัตโนมัตินาน 6 รอบนะครับผมเริ่มใช้ได้ตั้งแต่วันที่ 23 เดือน 12 2020 นะครับเวลา 5 โมงเย็นนะครับผมตอนนี้ผมก็ได้ อินเทอร์เน็ตไม่จำกัดมาแล้วนะครับผมนี่เดี๋ยวผมจะเช็คยอดให้ดูกันนะครับว่ามันไม่มีค่าภาษีนะครับผม นี่เมื่อกี้มี100บาทใช่ไหมครับตอนนี้ก็จะเหลือ0บาทครับนี่มันไม่มีค่าภาษีครับ100บาทถ้วนๆใช้กันไปยาวๆครึ่งปีนะครับรวมครั้งแรกที่สมัครนี่นะ แล้วอีกครึ่งปีให้หลังเนี่ยก็ค่อยว่ากันอีกทีนะครับว่ามันจะมีตัวใหม่ๆมาหรือเปล่านะครับหรือว่าจะเป็นตัวที่ดีกว่าเดิมราคาดีกว่าเดิมหรือว่าจะแพงขึ้นอ่ะอันนี้ก็ต้องอยู่ที่อนาคตนะครับผมว่าทางค่ายมือถือต่างๆจะมีโปรแบบไหนออกมาบ้างนะครับผมช่วงนี้นะครับก็ไม่ค่อยมีอินเทอร์เน็ตอะไรนะครับออกมาใหม่ๆเลยนะครับมีแต่แพงๆนะแพงมากๆเลยนะครับ200 300 350อะไรพวกนี้นะครับไปสมัครเน็ตมาราธอนก็โคตรแพงเลยนะครับผมต้องไปเหมารวมเป็นปีปีละ1,700 1,800อะไรพวกนี้นะครับก็ลองใช้วิธีนี้ดูนะครับย้ายค่ายเบอร์เดิม100เดียวนะเพื่อความประหยัดนะครับครึ่งปีก็ แค่600บาทเองนะครับใช้กันไปยาวๆนะครับผมขอบคุณมากๆเลยที่มารับชมจนจบคลิปนี้ครับหวังว่าวิธีนี้จะช่วยให้เพื่อนๆได้ประหยัดค่าเน็ตในกระเป๋าเราไม่มากก็น้อยนะครับผมลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ